สวัสดีครับผมอนุชิต thaicarpenter นะครับเดี๋ยวคลิปนี้แนะนำโต๊ะงานไม้บวกอุปกรณ์3อุปกรณ์ก็คือเลื่อยวงเดือน trimmer แล้วก็จิ๊กซอว์ของเจม่า บวกอุปกรณ์ต่างๆที่เสริมไปให้ พบพร้อมที่จะทำงานนะครับราคาตัวนี้ที่เห็นถ้าเป็นหน้าโต๊ะไม้จริงของ T35 นะครับ 12,450 รวมส่งนะครับมาหน้าร้านผมก็ลดค่าขนส่งไปให้หรือว่าจะเป็นตัวหน้าโต๊ะที่เป็นฟอร์เมก้าติดไม้อัด 20 มิลนะครับ 11,750 รวมส่งนะครับมาหน้าร้านก็ลดให้แล้วเราก็ติดตั้งไปให้พร้อมเลยสำหรับถ้ามาหน้าร้านแต่ถ้า มาที่ส่งให้เนี่ยผมก็จะเจาะรูเพจไปให้แต่ท่านก็อาจจะประกอบนิดนึงนะครับเดี๋ยวไปดูในรายละเอียดนะครับก่อนอื่นเดี๋ยวผมแนะนำร้านกันด้วยครับ ครับถ้าเกิดว่าในคลิปที่ต่อจากนี้ถ้าท่านสนใจสินค้าของเราก็เข้าไปที่เว็บไซต์ของเราตามที่ขึ้นเลยนะครับหรือจะเป็นเบอร์โทรหรือว่าจะไลน์ก็สั่งซื้อสินค้าที่เห็นในคลิปมีจำหน่ายที่เว็บไซต์ของเรานะครับ ครับสำหรับเราไทยคาร์เพนเตอร์เนี่ยเราอยู่ที่อำเภอเมืองนครปฐมนะครับถ้าท่านมาก็ มาที่หน้าเว็บเราก็ได้ครับผมก็มีแนะนำเส้นทางมาที่ร้านของเราเนี่ยเราจำหน่ายเครื่องมือหรือว่าอุปกรณ์ที่เกี่ยวกับงานไม้นะครับทุกอย่างแล้วก็เราก็มีคลิปวิดีโอการทำงานไม้ ทุกอย่างที่เราพยายามจะแนะนำท่านได้นะครับอย่างเช่นเดี๋ยววันนี้ผมมีการทำงานไม้คร่าวๆสั้นๆง่ายๆแต่ก็มีเครื่องมือนะครับก่อนที่จะไปดูเครื่องมือที่ผมมาแนะนำวันนี้ในราคาย่อมเยาเนี่ยครับเดี๋ยวให้ผม อธิบายวิธีการใช้งานเครื่องมือคร่าวๆเผื่อท่านเป็นมือใหม่เนี่ยจะได้มองเห็นภาพรวมง่ายๆขึ้นนะครับสมมุตินะครับ ผมมีชิ้นงานอยู่ชิ้นหนึ่งอย่างเงี้ยนะครับเป็นชิ้นงาน ไม้ดิบๆเลยนะครับ ผมก็จะเริ่มต้นทำงานไม้เนี่ย นะครับมีลูกค้าถามมาว่าเอ๊ะทำไมพี่นุชิตต้อง ขีดเส้นขีดชอล์กขาวๆเนี่ยทำไมมันจะรีดง่ายขึ้นเหรอไม่ใช่นะครับ ผมแค่ต้องการให้เห็นว่าผิวมันดิบๆมาอย่างเงี้ยผมจะรีดออกนะครับเพราะบางทีถ้ามองอย่างนี้มันมองยากใช่ไหมครับผมก็เลยทำให้เห็นเนี่ยอย่างเช่นอย่างเงี้ยเดี๋ยวผมจะใส่ไม้ให้เรียบ ทั้ง4ด้านเลยนะครับเราก็ใช้เครื่องรีดหรือว่า planer นะครับเนี่ยยัดเข้าไปเลยสำหรับจริงๆก็สามารถชิดได้อีกนะครับเครื่องชิดไม้หรืออะไรก็แล้วแต่ว่าวันนี้เนี่ย ผมจะทำงานให้เห็นว่า1เราต้องทำให้ไม้เรียบก่อนนะครับ ครับนี้ผมยัดเข้าเครื่องรีดหรือว่า planer เลยก็เห็นไหมครับก็จะมีความเรียบ ซึ่งอาจจะไปทำงานได้ในระดับหนึ่งนะครับถ้าท่านจะไปใส่ชิดหรืออะไรก็อีกเรื่องหนึ่งนะครับตรงนี้ คือการเตรียมไม้เราใส่ให้เรียบพอใส่ให้เรียบเสร็จแล้วเนี่ย เราก็ไปที่งานตัดนะครับเราอยากได้ให้ได้ขนาดความยาวอันนี้หมายถึง ความหนาความกว้างตามต้องการหรือว่าเราจะไปผ่าก็ได้หรือว่าเราอยากจะมาตัดนะครับเราก็มาเข้าเครื่อง เขาเรียกว่าเลื่อยวงเดือนนะครับเลื่อยวงเดือนมีทั้งแบบโต๊ะแล้วก็แบบหงายท้องติดตั้งก็ได้ทั้งนั้นครับถ้าอย่างนี้ เราอาจจะใช้อุปกรณ์เสริมนะครับเป็นถาดตัดช่วยเลยก็ได้นะครับเนี่ยเป็นคอสคัทมันก็จะง่ายนะครับ สำหรับเลื่อยวงเดือน ผ่าซอยก็ทางยาวเนี่ยก็ดีแต่ถ้าเป็นการตัดองศาเนี่ยถ้าเป็นไม้ท่อนหรือว่าเราอยากจะตัดเฉียงตัดเอียงอย่างเงี้ยใช่ไหมครับเราก็อาจจะใช้ตัวตัดองศาเลยก็ได้นะครับสมมติเราจะตัด45องศา เนี่ยมันก็จะง่ายสะดวกนะครับเดี๋ยวผมจะลองตัดเป็นมุมให้ท่านดูนะครับ อย่างเงี้ยนะครับตัดเป็นมุมนะครับ เสร็จแล้วเราอาจจะมา ลบมุมหรือว่าจะมายิงเข้าเป็นมุม45อย่างนี้ก็ได้นะครับ อันนี้เราจะตัด45อีกทีนึงก็ได้ อย่างเงี้ยตัด45อย่างนี้ก็ใช้ตัดองศาเรื่อยการตัดขนาดความยาวก็จะสะดวกเช่นกันนะครับ ครับจากตัดองศาบางทีเราอยากจะลบมุมไม้นะครับทำให้เป็นลักษณะบางใบลบมุมโค้ง เราก็ใช้เราเตอร์หรือ trimmer นะครับอย่างเช่นตรงนี้เรามี trimmer มีเราเตอร์อยู่เราก็แค่ เปลี่ยนดอกให้ตามต้องการนะครับ อย่างกรณีนี้นี่เดี๋ยวผมจะลบขอบที่เป็นลักษณะคมๆ นะครับ เดี๋ยวไปเลย เราได้ตัดสีผ้าใสเรียบแล้วเราจะยิงเข้ามุมสมมติผมเอาง่ายสุดเลยสมมตินะครับผมจะยิงเข้ามุมโดยใช้ปืนลมยิงปั้งปั้งเข้าไปอย่างเงี้ยนะครับให้เป็นรูปนี้เราก็ใช้ปืนลมก็ได้นะครับหรือจะปืนไฟฟ้าเนี่ยครับวันนี้เราก็ใช้สมมุติเรามีถังลมเล็กๆสักใบหนึ่งอย่างเงี้ยครับแล้วก็มีปืนลมนะครับแล้วก็ใส่ลงเข้าไปนะครับอันนี้เป็น F30 นะครับนะครับ นะครับ นะครับนะฮะ เสมอนะครับ แล้วก็ยิงเข้าด้านนี้ อันนี้คืองานแบบ ไม่ต้องการความ เขาเรียกว่า ต้องการความรวดเร็วนะครับเนี่ยยิงปืนลมได้เลยนะครับตรงข้างหน้านี้เป็นเหลี่ยมข้างในเป็นโค้งนะครับ เอาเร็วก็ยิงปืนลมนะครับ อย่างเงี้ยอันนี้คือการทำงานไม้แบบคร่าวๆนะครับที่ผมให้เห็นเนี่ยใช้เวลาสั้นๆแต่เดี๋ยวไปดูตัวที่เราอยากจะทำโปรให้ท่านนะครับเผื่อท่านที่มีงบน้อยก็เอาไปทำงานไม้ได้ในระดับหนึ่งเลยครับเป็น3อุปกรณ์ในชิ้นงานเดียวกันนะครับ ครับอย่างเงี้ยเราก็มีช็อปของเราที่สามารถทำงานไม้ได้นะครับทีนี้ว่าถ้าท่านอยากจะมีอุปกรณ์เพิ่มเติมยังไงนะครับก็มาดูที่เรานครปฐมนะครับอย่างเช่นพวกโต๊ะงานไม้ต่างๆเนี่ยรวมอุปกรณ์โต๊ะเลื่อยหรือว่าอย่างเงี้ยเป็นโต๊ะ ตัวเล็กตัวกลางตัวใหญ่นะครับ 2,000 กว่า 3,000 กว่า 4,000 กว่าเอาไปติดตั้งอุปกรณ์นะครับ ก็มีหลากหลายครับหรือว่าอันนี้จะเป็นโต๊ะเราเตอร์นะครับแนวตั้งแนวนอนอย่างเงี้ยนะครับเราก็ มาที่ร้านได้ตัดองศา 12 นิ้วเจม่าตอนนี้เหลือแต่ตัวโชว์หมดแล้วเครื่องขัด นะครับขัด แท่นสายพานอันนี้เป็น track saw อันนี้เป็น band saw ตัวนี้เป็นเครื่องฉลุไม้ เครื่องรับใบ นะครับ อย่างเช่นหรือว่าจะเป็นพวกสว่านแท่นต่างๆเนี่ยนะครับ ก็มีราคาตั้งแต่ย่อมเยาวจนถึงราคาสูงขึ้นมานะครับ เอาละครับทีนี้ก็มาถึงตัวที่เราจะแนะนำกันแล้วนะครับคือตัวนี้นะครับเข้าเรื่องกันแล้ววันนี้เนี่ยมีโปรของเจม่านะครับร่วมกับโต๊ะ T35 ตัวนี้ T35 ตัวนี้ก็คือตัวที่จำหน่ายดีอันดับหนึ่งอยู่แล้วนะครับ มีสำหรับหน้าโต๊ะที่เป็นไม้กับหน้าโต๊ะที่เป็นไม้อัดติดฟอร์ไมก้าข้อดีข้อเสียก็จะ มีความต่างกันนิดนึงนะครับ ราคาก็จะถูกแพงกว่ากันประมาณ700 บาทนะครับ ครับเดี๋ยวเรามาดูโปรของตัวไม้จริงนะครับ T35 หน้าไม้จริงตัวนี้ 12,450 รวมส่ง นะครับซึ่ง อุปกรณ์เนี่ยจะได้ trimmer นะครับ แล้วก็จิ๊กซอว์แล้วก็เป็นเลื่อยวงเดือน7นิ้ว แถมตัว ดอก 12 ดอกในกล่องไปให้เป็นดอกของ trimmer นะครับชุดนี้เป็นชุดเริ่มต้นราคาย่อมเยาวสำหรับท่านที่อยากจะทำงานไม้นะครับในชุด T35 เนี่ยสิ่งที่ให้ก็คือถาดตัด cross cut ตรงนี้ก็คุมองศาได้นะครับเดี๋ยวนี้ผมมีปรับแล้วนะครับตรงถาดตัดเนี่ย ถ้าท่านอยากจะเอาออกหรือว่าไม่ได้ใช้ปุ๊บดึงตรงนี้ออกได้เลยอย่างเงี้ยฮะตอนใส่ก็ไม่ต้องถอดตรงนี้ก็ใส่เข้าไปได้เลยเช่นกันนะครับใส่เข้าไปอย่างนี้นะครับเนี่ยฮะ ง่ายดายนะครับรุ่นนี้เป็นรุ่นถาดตัดรุ่นใหม่แล้วนะครับ ตรงนี้ มีถาดตัดไปให้ ตรงนี้เราก็ถ้ามาหน้าร้านนะครับ เราก็ติดตั้งตัวเลื่อยวงเดือนตัว 7 นิ้วของเจม่าไปให้เลยนะครับ ตัวนี้สูงสุดขึ้นมาตัดไม้ได้สูงหนาถึง5 เซนหรือประมาณ 2 นิ้ว ถ้าท่านอุดหนุนเราเดี๋ยวผมเจาะรูไปให้ ถ้าส่งให้เนี่ยเดี๋ยวท่านไปประกอบเอานิดนึง แต่เราจะเจาะรูไปให้นะครับ ส่วนตรงนี้ก็จะเป็น trimmer ติด trimmer แต่ก็รองรับเราเตอร์นะครับ ตรงนี้ trimmer ก็เป็นของเจม่านะครับ ส่วนถัดมาตรงนี้นะครับ จิ๊กซอก็จะเป็นตัวนี้จิ๊กซอเจม่าคงมีรีวิวก็ให้ดูกันหลายหลายรีวิวไปแล้วมีเลเซอร์ให้นะครับ มีการใส่ที่ค่อนข้างสะดวกใส่ใบสะดวก นี่ก็เป็น trimmer นะครับ แล้วก็เป็นเลื่อยวงเดือนเลื่อยวงเดือนก็อาจจะซื้อใบเพิ่มเติมอีกสักนิดนึงนะครับ จะดีมากๆนะครับสำหรับรั้วซอยนะครับ เผื่อท่านจะซอยไม้ผ่าไม้ ก็ใช้รั้วซอยที่ เราให้ไปด้วยนะครับ ซอยไม้ทางยาวผ่าไม้ ตัวนี้ก็เป็นให้รั้วตัดสั้นๆไปเผื่อใช้กับ ตัวโต๊ะ หรือว่าจะเป็น trimmer เราเตอร์ก็ได้เนี่ยนะครับ ตัวนี้เป็นตัวผ่าไม้สั้นๆนะครับเผื่องานเล็กๆน้อยๆอย่างเงี้ยก็ให้ไปด้วยนะครับ ถ้ามาหน้าร้านผมก็ติดตั้งไปให้ได้เลยนะครับ แต่ถ้าส่งให้ผมจะส่งเป็นชุดเบรกเกอร์ไปให้ก็อาจจะลูกค้าอาจจะต้องประกอบนิดนึงนะครับ ตรงนี้ ซึ่งทั้งหมดเนี่ย ราคา 12,450 ให้ที่เห็นทั้งหมดนี้เลยครับ แถมดอก 12 ดอกในกล่องไปอีก 1 ดอกสำหรับ trimmer ถ้าเป็นหน้าโต๊ะไม้ อัดที่เป็นไม้อัด 20 มิลติดฟอร์ไมก้านะครับ ข้อดีก็คือหน้าโต๊ะจะลื่น แล้วก็ไม้อัดก็จะมีความให้ตัวน้อย แต่ถ้าตรงนี้ก็คือดีกว่าในแง่ของได้ความเป็นไม้จริง ทำสึกหรอหรือว่ากระแทกเนี่ยหน้าโต๊ะไม่เสีย ขัดใหม่ทาสีทาแลกเกอร์ใหม่ก็กลับมาดีดังเดิมนะครับ ก็ราคาจะถูกลงอีก 700 นะครับ ราคาก็จะเป็น 11,750 รวมส่งนะครับ มาหน้าร้านนี่ลดให้ทุกรายการนะครับ ครับสำหรับสามอุปกรณ์งานตัดงานกัด ลบมุม ลบขอบ หรือว่างานจิ๊กซอว์คือตัดโค้งซอยโค้งได้เนี่ยในระดับ เริ่มต้นแล้วก็ผู้ที่ทำงานไม้ไม่ถึงกับงานไม้มากนักนะครับ ก็แนะนำได้ครับ ราคาหมื่นต้นๆ สมัยนี้ผมว่าหมื่นต้นๆไม่ใช่ราคาที่แพงอะไรนะครับ ก็มาอุดหนุนกันได้ หรือว่าจะ ราคานี้เป็นราคารวมส่งนะครับ ก็ส่งให้ทั่วประเทศนะครับ ไม่ต้องกังวล ทั้งหมดทั้งหลายทั้งปวงเนี่ยเราจะดูแลให้ถ้าเกิดมีสินค้ามีเสียหายหรืออะไร ไม่ต้องกังวลนะครับ ผมจะพยายาม ทดแทนไปให้มีลืมบ้างอะไรบ้างมีเหมือนกันครับ ต้องขออภัยบางทีมันอุปกรณ์มันค่อนข้างเยอะแต่พยายามทำให้ดีที่สุดนะครับ ก็อุดหนุนเราได้นะครับที่เว็บไซต์ของเรา หวังว่าจะได้รับประโยชน์จากคลิปนี้นะครับ ขอบคุณมากครับที่ติดตามชม